ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นี่ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับรายการบอลทบคบได้นะครับ ก็จะเป็นทัศนวิจารณ์วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนะว่ามีคู่ไหนเนี่ยที่น่าลงทุนน่าสนใจกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องตุ่นน้อยด้วยนะครับ เรียกได้ว่าหายหน้ากันไปหลายวันเลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะมาดูกันว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกประจำวันนี้นี่ก็จะเป็นฟุตบอลฟินแลนด์นะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะ เป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี เค ที พี คอนท่านะ เจอกับ เอฟ ซี อินเตอร์ตูกู ต้องบอกว่าเราอาจจะพอคุ้นชื่อของอินเตอร์ตูกูมากกว่านะครับผมวันนี้เนี่ยบุกมาเป็นทีมเยือนด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติการเล่นของพวกเขากันบ้างนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับบ๊วยเลยนะ อยู่อันดับที่ สิบสอง ส่วนทีมเยือนเนี่ยอินเตอร์ตูคูเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับในตารางคะแนน ผลงานของเจ้าบ้าน หก นัดล่าสุดนี้ก็เรียกได้ว่าคำว่าชนะเนี่ยไม่ได้อยู่ในสารระบบของพวกเขาเลยนะ ก็มีแพ้ไปสี่เสมอสองนะครับ ส่วนอินเตอร์ตูคูนี่ก็มีชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามเนาะ มาดูรายละเอียดของทีมกันบ้างนะครับ ผมก็จะมีเจ้าบ้านนะคอนท่าเนี่ยไม่ชนะ สิบสาม นัดในลีกนะครับผมแล้วก็ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของอินเตอร์ตูคูในฤดูกาลนี้เนี่ยก็มีชนะสามแพ้ห้านะก็ไม่เสมอใครก็ดูว่าเป็นทีมที่บุกแรกนะครับผมก็คือหน้าช่างมันรับช่างแม่งอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีผลงานของคอนท่าเนี่ยเล่นในบ้าน สิบสอง นัดติดพวกเขาก็ไม่ชนะใครด้วยนะเรียกได้ว่าโอ้โหผลงานนี่ย่ำแย่อย่างพอสมควรเลยนะครับวันนี้นี่เปิดบ้านเจอกับอินเตอร์ตูคูนะผมก็คิดว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาไม่น่าจะต้านทานทีมเยือนได้นะครับคู่นี้ก็เลยขอมองไปที่ เอฟ ซี อินเตอร์ตูคูนะจะบุกมาเอาชนะ เอฟ ซี คอนท่าไปได้ คู่ที่สองนะครับก็เป็นฟุตบอลอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะหรือว่าเป็นฟุตบอลถ้วยของอังกฤษลีกล่างๆนั่นเองนะครับทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเรานะเป็นการพบกันระหว่างคาร์ไลล์ยูไนเต็ดเจอกับฮาร์ทพูลยูไนเต็ด เอฟ ซี นะครับมาดูผลงานของเจ้าบ้านกันหน่อยนะเจ้าบ้านนี้ก็มีชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนะส่วนทีมเยือนเนี่ยเล่นได้ดีเลยนะครับผมฮาร์ทพูลนี่ก็มีชนะสามแพ้สามนะแต่ head to head ที่เจอกันมานะคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าคาร์ไลล์ทำได้ดีกว่านะไม่แพ้ฮาร์ทพูลในบ้านเนี่ยสี่นัดติดแล้วนะครับแล้วก็เจอกันมาเนี่ยสิบนัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นคาร์ไลล์เนี่ยทำได้ดีกว่าเลยนะเอาชนะได้ถึงหกครั้งเสมอหนึ่งส่วนฮาร์ทพูลเนี่ยชนะได้แค่สามเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าฮาร์ทพูเนี่ยบุกมาเอาชนะคาไลได้ครั้งสุดท้ายต้องย้อนไปเมื่อ ปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะ เรียกได้ว่า สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าผีกเขาเรียกอะไรนะ ผูกปีแพ้สิเออไม่ใช่ผีกปู ผูกปีแพ้กันมาเลยนะ วันนี้เนี่ยบุกมาเยือนอีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าคาไลเจ้าบ้านนะน่าจะยืดสถิติของตัวเองเอาไว้ได้นะครับ ก็คิดว่าจะเปิดบ้านเอาชนะฮาร์ทพูไปได้นะ คือสถิติของพวกเขาเนี่ยเหมือน มันชงกันอยู่มันกินกันอยู่นะครับผมก็เลยขอมองไปที่คาไลยูไนเต็ดนะคู่ที่สอง แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันนี้แล้วนะก็เป็นฟุตบอลเม็กซิโกลีกาเดเอสซันโซนะครับทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าของบ้านเรานะ ฟังกันชัดๆนะครับ ชื่อทีมจะไม่เรียนซ้ำอีกแล้วนะ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน ซี ดี มิโนลอสเดอะซาคาเตคัสนะครับ เจอกับ เทมพิโค มาเดโล เอฟ ซี นะครับผม อย่างยาวเลยนะ ก็มาดูผลงานกันนะครับผมเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ สิบสอง ในตารางคะแนนนะก็มีผลงานเนี่ยมีแพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นะส่วนทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่านะอยู่อันดับที่ หก ในลีกนะครับก็มีชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้นเอง แต่ผมมาดูสถิตินะครับผมต้องบอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าเลยนะในการพบกันมาเนี่ย เรียกได้ว่าเล่นในบ้านดีกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนทีมเยือนเนี่ยผลงานของเขาจะดีก็จริงนะสำหรับทีมพิกโตนะครับผมก็คือไม่แพ้ใครนะในสี่นัดล่าสุด แล้วก็ในแต่ว่าในการเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วเก้านัดนะผมมองในจุดนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีนะครับก็เลยคิดว่าคู่นี้เนี่ยขอมองไปที่เจ้าบ้านนะก็คือ ซี ดี มิโนลอสเดอะซาคาเตคัสนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเอาชนะเทมปิโตไปได้นะนี่ก็เป็นทัศนะประจำวันนี้นะครับสามคู่เดี๋ยวไล่เรียงอีกสักหนึ่งครั้งนะคู่แรกเนี่ยก็จะเป็น เอฟ ซี Inter ตูกูนะคู่ที่สองก็จะเป็นคาลายูไนเต็ดแล้วก็คู่ที่สามนี่ก็คือ ซาคาเตคัสนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นทัศนะฟุตบอลทบนะครับหรือว่าบอลสามไม้นั่นเองยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องตุ่นน้อยด้วยนะก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์กันเป็นประจำทุกวันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็คนไหนนะสนใจอยากได้ฟุตบอลคู่อื่นๆหรือว่าอยากเข้ากลุ่มพวก วี ไอ พี อะไรประมาณนี้นะก็สามารถคลิกมาตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดี